ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแมวพามาเบิ่ง มักพริกอัมพวาโก ของคุณปิยมาพรเนาะ เบิ่งมื้อนี้เพิ่นก็มา เฮ็ดหลักแล้วก็สิเอาเสือกค่ะเบิ่งเฮ็ดหลักแล้วก็สิเสือกใส่ มัดไว้บ่ให้มันล้มเนาะเห็นบ่ล้มแล้วไปเลยนี่ ตัวนี้ล้มแล้วมันเก็บยากเนาะ โอ้งามจัง ยังบ่ทันเป็นมากแค่เลย แปลงนี้หว่านใส่กับผักชีลาวผักชีลาวถอนขายแล้วค่ะมึง นี่ยังอยู่ผักชีลาว สักหลักห่างประมาณเท่าไหร่เนี่ย3 เมตรได้บ่ ห่างโพดบ่3 เมตรน่ะ หึ เปียงหลักตีหลักเขาได้ล่ะซื้อมา หลักละ2 บาท ที่ได้ก็ดีพ่อแม่พี่น้องแต่หักเพิ่นว่ามันเปลืองหลักเพิ่นก็เลย เฮ็ดห่างได้ประมาณ3 เมตรเนาะห่างกันหลัก โอ้งามจังว่ากำลังเป็นมาก เบิ่ง นี่มากงามมันเนาะนี่พริกอะ ใส่ปุ๋ยสูตรยังเนี่ย โอ้เอาต้นมัน30ก้อนบ่ใส่ปุ๋ยสูตรเท่ตี ใส่15ตีละเลยใส่หยัง ใส่สูตร13 13 21ก็ดีเอาหน่วยมันเด้ โอ้งามเขียวดีจังอะ ยอดดีจัง พริกอัมพวาโกอันมาพริกยำเพิ่นก็ใส่หลักคือกันแล้วก็เอาเสือกสีแดง ฟางสีแดงเป็นม้วน ฟางลิด พาไปเบิ่งเนาะ ค่ะ วันนี้ยายแมวพามาเบิ่งเนาะพอ <laughs> เจ้าของเพิ่นอยู่พุ่นอันพุ่นสะบันงาบันนี้มานี่ ยำพริกยำยำหยกขาววะก่อนเบิ่ง ดีเพิ่นเฮ็ดเนาะ อันนี้เสือกนะเห็นบ่ เดี๋ยวหาเบิ่งเสือกฟาง นี่ เสือกฟางนี่เด้อบ่ได้ค่าโฆษณาหรอกเด้อค่ะเด้อ ฟางรีดเนาะมันเส้นมันสี แน่นดิ มันสีแข็งแรงเนาะเบิ่งเพิ่นก็สิเอา ใส่แวงสีค่ะเบิ่งเป็นหลักแล้วก็ คันนี้ไว้เนาะทั้งสองต้นห่างได้ค่ะยายแม่ว่าห่างได้เนาะ อันนี้ พริกยำหยกขาวเนาะ โอ้ดกอยู่พ่อแม่พี่น้อง ของคุณปิยมาพรเพิ่นเฮ็ดประมาณ เกือบ3 ไร่ค่ะ พริกยำนี่2 ไร่พุ่นก็แม่นค่ะ เพิ่นเฮ็ดไร่เนาะ เพิ่นถนัดพริกยำพริกสะบันงากระดังงา พริกฮอตพริกฮอตขายเม็ดเขียวเนาะ อันนี้ปีนี้เพิ่นเอาหยกขาวมา เพราะว่า ไปศึกษากับผู้ปลูกนำกันเนาะได้หลายก็งามกว่าก็เลย เอาหยกขาวมาเบิ่งแมวพา งามงาม ขนาดอยู่ใกล้สวนยายแมวยายแมวยังบ่ค่อยได้ มาเลย นี่เห็นบ่ ต้นเพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดหลักไว้นี่มันสิง่อยเลยเนาะ เบิ่งซูมเบิ่งซูมเบิ่ง เบิ่งบ่ เฮ็ดหลักไว้ หญ้ากระซิดอันยาน้ำสีฟ้าเด้อ อันนี้เฮ็ดกระซิดไปแล้วก็จะซีดไปแล้วเนาะบ่ ซีดตัดหญ้าแล้วก็ซีดค่ะโอ้ดกจังเนี่ย ก็คลิปนี้ก็ขอสำนี้นะยายแมวพามาเบิ้ง อันนี้ระบบน้ำเพิ่นนะใช้หัวยิงแบบนี้ เฮ็ดไว้ อันที่มันแปลงยางเนาะยิงนี่เพิ่นก็ ตั้งหัวยิงไว้จุดเดียวเลยค่ะ เปิดวาล์วเอาเลยเนาะ อยู่คุณก็เป็นหัวยิงค่ะ เบิ้งแมวซูมให้เบิ้ง เป็นแถวไว้เลย เปิด บ่ได้ย้ายสายยางเนี่ยยากเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะถ้าอยากรู้ว่าไทหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ให้แบบใดกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ